สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อคำทำนาย การเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณ ใกล้จะได้เจอกันหรือยังนะคะ มีไพ่ทั้งหมด3กองนะ ไพ่กองที่1 ไพ่กองที่2 หรือไพ่กองที่3ค่ะ การเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณ คุณทั้งคู่ใกล้จะได้เจอกันหรือยังนะคะ เลือกกองไพ่ที่สะดุดตาคุณมากที่สุดนะคะ หน้าไพ่ที่คุณรู้สึกชอบมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายจากกองไพ่ที่คุณเลือกกันนะคะ การเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณใกล้ที่จะได้มาเจอกันหรือยังนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ การเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณ ได้ไพ่ The Lovers ได้ไพ่ ว้าว อัศวินไม้ ได้ไพ่5ถ้วย ได้ไพ่5ไม้ และได้ไพ่4ไม้นะคะ อดีตที่ผ่านมาในเรื่องความรักของคุณนะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาเจ้าชู้ปากหวานนะ แต่ เป็นความรักที่มักจะมาพร้อมกับ เรื่องทุกข์ใจ มาพร้อมกับเรื่องไม่สบายใจ นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีการพัฒนา เป็นความสัมพันธ์ที่วนอยู่กับที่นะ กว่าที่คุณจะตัดใจได้ กว่าที่คุณจะ move on ออกจากความรักครั้งเก่าของคุณได้ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าความรักครั้งเก่าของคุณกับคนเก่าน่ะ มันมีความผูกพันกันค่อนข้างลึกซึ้ง หรือมีการคบหากันมาค่อนข้างยาวนานนะ จึงทำให้เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ยากจะตัดใจได้นะคะ กว่าที่คุณจะ move on ออกมาได้ไม่ง่ายเลย คุณเจ็บปวดเสียใจมาค่อนข้างเยอะ คุณอดทนกับความสัมพันธ์ในครั้งเก่ามาค่อนข้างเยอะนะคะ คุณหวังว่าสักวันหนึ่งความสัมพันธ์อาจจะมีการดีขึ้นนะคะ หรือเขาอาจจะดีขึ้นบ้างนะ แต่เปล่าเลยนะคะ ยิ่งคุณอดทนมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมากขึ้นเท่านั้น มันมีแต่ความนิ่ง มันมีแต่ความห่างเหินนะคะ การไม่ใส่ใจนะ การไม่ได้สนใจใยดีความรู้สึกของคุณเลย นะคะในวันนี้เป็นวันที่คุณนิ่งได้แล้วเป็นวันที่คุณตัดใจได้แล้วถึงแม้อาจจะตัดใจยังไม่ได้ทั้งหมดอาจจะมีคิดถึงบ้างนะคะแต่ความรู้สึกคุณก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะการเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณนะใกล้ที่จะได้เจอกันหรือยัง ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่คิงไม้ ไพ่แปดดาบ ได้ไพ่เก้าไม้ และได้ไพ่ แปดเหรียญค่ะการเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณนะคะคุณกำลังจะได้เจอใครบางคนที่เขาจะเข้ามานะคะคนที่กำลังจะเข้ามาในไม่ช้าไม่นานนี้นะคุณจะได้เจอเขา คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการทำงานค่อนข้างมากเป็นคนที่กระตือรือร้นเป็นคนที่กระฉับกระเฉง และเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดมาก แต่ตัวคุณเองอาจจะด้วยอดีตความรักที่ไม่สมหวังของคุณหรืออดีตความรักที่ยังสร้างความเจ็บปวดใจให้กับคุณอาจจะทำให้คุณมีกำแพงไม่เปิดใจรับใครเข้ามาง่ายๆนะคะไพ่บอกว่ารักครั้งใหม่ของคุณ เป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่ ค่อยๆใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะคะค่อยๆเติบโตไปด้วยกันในความสัมพันธ์นะไพ่บอกว่าอยากให้คุณนะคะปรับเปลี่ยนทัศนคติตัวเองใหม่นะเพราะว่าคนใหม่ที่เข้ามาคนนี้เขาจะไม่เหมือนคนเก่า นะคนนี้เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เขาเรียกว่าสามารถให้คำแนะนำสามารถให้คำปรึกษาอะไรต่างๆคุณได้ในยามที่คุณมีปัญหาในยามที่คุณมีเรื่องไม่สบายใจอะไรมาก็ตามเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณเขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาคุณและเขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณในเรื่องของความรักแต่นะคะต้องบอกก่อนว่าคนคนนี้น่ะเขาเป็นคนที่ด้วยความที่เป็นคิงไม้ เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานก็ว่าได้เป็นคนที่ชอบทำงานเป็นคนที่ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ให้กับในเรื่องของการทำงาน นะคะในความสัมพันธ์บางครั้งเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะแต่เขาเป็นคนที่มีความจริงใจให้นะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ในปีนี้อีกไม่ช้าไม่นานคุณจะมีเขาเข้ามาในชีวิตคุณคุณทั้งคู่จะเจอกันจากการทำงานจากการติดต่อเรื่องงาน นะคะหรืออาจจะจากการเดินทางก็ว่าได้นะ ความสัมพันธ์ที่คุณควรจะเปิดรับความสัมพันธ์ที่คุณควรจะเปิดใจ นะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆนะคะ8เหรียญนะคะมีความสม่ำเสมอมีความเสมอต้นเสมอปลายมีความมั่นคงมีการเอาใจใส่นะแคร์ความรู้สึกค่ะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ถึงแม้เขาจะบ้างานจะให้เวลากับงานมากมายเพียงใดก็ตามแต่ทุกครั้งที่เขาว่างเขาก็จะติดต่อมาหาคุณให้เวลากับคุณนะคะจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องได้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไม่ใช่แค่เพียงพูดแต่เขาจะพยายามพิสูจน์ให้คุณได้เห็นนะคะว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจริงใจนะเขาจริงใจกับคุณเขาพร้อมนะคะที่จะเขาเรียกว่าพร้อมที่จะเติบโตในความสัมพันธ์นี้ไปกับคุณนะก็อยากให้คุณเปิดใจให้กับเขานะไพ่ท้ายสำรับนะคะได้ไพ่ควีนไม้นะ ไพ่ของคู่ นะเขาเรียกว่าไพ่ของคู่เข้ามานะในวันที่คุณได้พูดคุยกับเขาได้เปิดใจให้กับเขาแล้วเนี่ยคุณจะรู้ได้เลยนะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะมีแนวโน้มทัศนคตินะคะค่อนข้างจะเหมือนกันมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตนะและแต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณเติบโตขึ้นนะคะวันที่คุณได้คุยกับเขาวันที่คุณได้คบหาเขาวันที่คุณได้เปิดใจให้กับเขานะคุณจะรู้ได้เลยนะว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีเหตุผลเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องมานั่งทุกข์ไม่ต้องมานั่งหวาดระแวงอะไรเลยเพราะเขาจะไม่ทำให้คุณจะต้องมานั่งรู้สึก ว่าไม่มั่นใจในตัวเขาเลยนะอย่างที่บอกว่าเขาจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นนะว่าเขาไม่ใช่มีแต่พูดแต่เขาจะพิสูจน์ด้วยการกระทำให้คุณได้มั่นใจและเชื่อใจในตัวเขาค่ะอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะความรักนะคะรักแท้คู่แท้ของคุณนะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจนะเคลียร์พื้นที่ในหัวใจไว้ต้อนรับคนที่ดีคนที่ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2กองนี้นะคะ รักครั้งใหม่ของคุณ ได้จะได้เจอกันหรือยังนะคะการเดินทางแห่งรักครั้งใหม่ของคุณนะรักแท้คู่แท้ของคุณใกล้จะได้เจอกันหรือยัง ได้ไพ่2เหรียญ ได้ไพ่1ดาบ ได้ไพ่5ไม้ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะเป็นความสัมพันธ์ที่มักจะมีแต่ประเด็นกันเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าเข้าออกออกเป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหาย นะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวก็ปลดบล็อกเดี๋ยวก็บล็อกนะคะเขาเรียกว่าพอ พออารมณ์เย็นลงก็ปลดบล็อกนะคะพอหงุดหงิดขึ้นมาก็บล็อกใหม่นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความจีรังยั่งยืนมันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ เป็นส่วนใหญ่ นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของความหึงหวง นะคะการเอาแต่ใจนะความไม่เข้าใจกันนะคะการพยายามจะเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลาความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นเลยหรือที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอคนที่เขาค่อนข้างจะมีอีโก้นะมีอีโก้สูงค่ะเป็นคนที่เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผลกับคุณนะหรือเขาเรียกว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาจะเอาความพึงพอใจของตัวเองเป็นที่ตั้งนะเขาไม่ค่อยที่จะ ใส่ใจในตัวคุณมากนักหรือไม่ค่อยที่จะใส่ใจในความสัมพันธ์กับระหว่างเขากับคุณเลยนะมันจึงทำให้ความสัมพันธ์นะมันเปราะบาง นะมีเรื่องมีประเด็นกันอยู่ตลอดเวลามีเรื่องขัดแย้งกันมีเรื่องทะเลาะกัน นะหรืออย่างที่บอกว่า มามาหายหาย บล็อกบ้างปลดบล็อกบ้างหรืออยากจะคุยก็ปลดบล็อกนะคะพอมีประเด็นมีปัญหากันมีอะไรไม่เข้าใจกันแทนที่จะเคลียร์กันแทนที่จะหันหน้ามาพูดคุยกันนะคะหรือปรับตัวเข้าหากันแต่เปล่าเลยนะคะพอมีปัญหากันปุ๊บมีเรื่องไม่เข้าใจกันปุ๊บนะตัดสินปัญหาด้วยการบล็อกนะหรือนิ่งเงียบไปเลยไม่คุยกันเลยนะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาบอกเลยว่าไม่ราบรื่นเลยนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วการเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณใกล้จะได้เจอกันหรือยัง ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่ควีนเหรียญ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าเสียดายเวลามากนะคะไม่น่าไปเสียเวลากับเขาเลยนะน่าจะ move on มาได้ตั้งนานแล้วทำไมเราต้องไปเสียเวลาอะไรกับคนแบบนั้นด้วยนะ ในความรู้สึกของคุณที่ผ่านมานะคะ ในเวลานี้คุณกลับมารักตัวเองนะคุณกลับมารักตัวเองคุณกลับมาอยู่กับความเป็นจริงนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าถ้าคุณจะรักใครใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในเส้นทางความรักของคุณน่ะ คุณจะใช้เวลาศึกษาดูใจเขากับเขาให้มากขึ้น นะคะแล้วการเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณนะคุณจะได้เจอเขา นะคะคุณจะได้เจอเขาแน่นอนนะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ หนึ่งอาจจะแสดงออกไม่ค่อยเก่ง นะคะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะขยัน เป็นคนที่บุคลิกอาจจะดูนิ่งๆดูเฉยๆนะดูเรียบๆง่ายๆนะแต่เป็นคนที่มีความขยันมากเป็นคนที่ชอบทำงานเป็นคนที่คิดแต่ในเรื่องของการสร้างความมั่นคง ให้กับตัวเองนะในเวลานี้ตัวเขาก็อาจจะยังรู้สึกว่าตัวเขายังมีความไม่มั่นคงมากนัก นะเขาจึงอยากที่จะทำงานหาเงินเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวให้มีความมั่นคงและนะคะในบางคนถ้าคุณเจอกันแล้วเนี่ย ในเวลานี้ถ้าคุณเจอแล้วนะ เขามองว่าคุณน่ะมั่นคงมากกว่าเขา คุณน่ะมีมากกว่าเขา เขาอยากพยายามที่จะเขาเรียกว่าถีบตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อให้มีความมั่นคงได้ ดีเท่าคุณ หรือเขาอยากที่จะดูแลคุณให้ดีมากกว่านี้ เขาจึงพยายามที่จะดิ้นรนทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เพราะเขาอยากให้คุณมั่นใจในตัวเขา เขาอยากที่จะให้คุณมั่นใจในตัวเขา มั่นใจว่าเขาน่ะสามารถที่จะดูแลคุณได้นะคะ คุณคือคนที่เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันนะคะ อยากที่จะมีคุณอยู่ในอนาคตกับเขานะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในเรื่องของความรัก นะคะ และเขาก็มองว่าคุณกับเขาน่ะ มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกัน เพียงแค่ว่าในเวลานี้เขาอาจจะแค่รู้สึกว่าเขายังไม่ทัดเทียมเท่ากับคุณ เขามองว่าคุณน่ะสูงกว่าเขา มั่นคงกว่าเขา คุณน่ะฐานะดีกว่าเขา เก่งกว่าเขา มีอะไรหลายๆอย่างที่ดูและมั่นคงมากกว่าเขาเยอะ เพราะฉะนั้นในเวลานี้เขาจึงอยากที่จะสร้างความมั่นคงในตัวเขาให้ได้ก่อนนะ แต่เขามีคุณอยู่ในใจเขาเสมอนะคะ บางคนคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ แต่คนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยความคิดความอ่านเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่มีความหนักแน่น เขาเรียกว่านิสัยใจคอเขาน่ะตรงข้ามกับคนเก่าของคุณโดยสิ้นเชิง ตรงข้ามนะคะ นิสัยเขาตรงข้ามกับคนที่คุณเคยเจอมาในอดีตค่ะ คนนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจเลยนะ เขาจะมีแต่ทำให้คุณนะมั่นใจในตัวเขามากขึ้น มากขึ้นและมากขึ้นนะ เขาค่อนข้างที่จะหวงแหนความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะ ไพ่สี่เหรียญเขาจริงจังด้วยนะคะ เขาเรียกว่าไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะ เข้ามาแบบจริงจังเลยแหละ เพียงแต่ว่าจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งนะคะ ไม่ใช่คนปากหวานนะ แต่เป็นคนที่พูดจามีหลักการ เป็นคนที่พูดจามีเหตุผล และคำพูดของเขานั้นเป็นคำพูดที่สัมผัสได้ถึงความจริงใจ คำพูดที่ออกมาจากใจเขาเลยนะ อีกไม่ช้าไม่นานนี้ภายในปีนี้นะคะ ภายในปีนี้นี่แหละที่คุณจะได้เจอกับเขานะ ไพ่ท้ายสำรับด้วยไพ่อัศวินถ้วย คนจิตใจดี นะคะ คนจิตใจดี คนที่มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกไม่นานนี้ ภายในปีนี้หรือภายใน6 เดือนนี้แหละนะคะ คุณจะได้เจอกับเขาค่ะ การเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3คุณกับเขาใกล้จะได้เจอกันหรือยังนะ ได้ไพ่เซนนะ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีสเปคนะคะคุณชอบคนที่เก่ง นะด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วเป็นคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง นะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจค่อนข้างสูง นะคะแล้วก็เป็นคนที่ฉลาด นะคุณเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาได้ค่อนข้างดีคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณเป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งพาอะไรใครนะคะชอบทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่า เวลาที่จะมีคู่หรือเวลาที่จะมีใครเข้ามาเนี่ยถ้าคนคนนี้เข้ามาแล้วไม่ได้เขาเรียกว่าความในความรู้สึกคุณนะถ้าเขาเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้นำหรือเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณเนี่ยคุณจะไม่ค่อยให้ความสนใจคุณจะชอบคนที่เก่งคุณจะชอบคนที่มีความเป็นผู้นำค่ะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่ชอบให้ใครมาคอนโทรลคุณด้วยเช่นกัน ได้ไพ่อัศวินดาบ ได้ไพ่เจ็ดดาบ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความรักที่มี เรียกว่าเจอคนที่หักหลังหรือเจอคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ นะคะจึงทำให้ความสัมพันธ์เขาเรียกว่าจบลงไม่สวยนะจบลงแบบว่าต่างคนต่างไปนะคะจบลงโดยที่คุณสามารถที่จะตัดใจได้อย่างเด็ดขาดนะข้อดีของคุณคือถ้าคุณตัดแล้วเนี่ย คุณจะไม่หันหลังกลับไปอีก ถ้าคุณตัดแล้วเนี่ยคุณตัดเลย นะคุณจะไม่มีการอะไรอาวรณ์กับคนที่ ทำให้คุณจะต้องเสียใจคุณจะไม่อะไรอาวรณ์หรือจะไม่รอคอยนะคะคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์หรือไม่มีความจริงใจให้กับคุณนะความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะคาดหวัง นะคะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ใช่นะคุณจึงทุ่มเทในเรื่องความรู้สึกต่างๆลงไปค่อนข้างมากแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณได้รับกลับมาก็คือความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจการทำอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นการทำอะไรที่ลับหลังคุณนะในวันที่ความจริงเปิดเผยในวันที่คุณจับได้ในวันที่คุณรู้ความจริงคุณตัดทันทีเลยค่ะอันนี้คือข้อดีของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ การเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณใกล้จะได้เจอกันหรือยัง ในเวลานี้คุณมาอยู่กับตัวเองได้นะคะคุณมีความสุขกับการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคุณไม่ได้เฝ้ามองหาใครคุณไม่ได้ดิ้นรนที่จะมีความรักครั้งใหม่เพราะคุณรู้สึกว่าในเวลานี้คุณอยู่ด้วยตัวเองคุณก็อยู่ของคุณได้นะคะคุณมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันของคุณนะแต่อีกไม่นานนะคะคนถ้าจะมีคู่นะยังไงเดี๋ยวมันก็จะมีเข้ามาเพียงแค่ว่าการเข้ามาของคนใหม่คนนี้นะคุณอาจจะยังรู้สึกว่าเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจคุณสักเท่าไหร่ นะที่ไม่ค่อยถูกใจคุณมากนักก็เป็นเพราะว่านะเขาเป็นคนที่ ดำเนินความสัมพันธ์ค่อนข้างช้า หรือในความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เขาดูนิ่งมาก นิ่งจนคุณรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยเขาอยากที่จะจริงจังอยากที่จะจริงใจกับเราไหมคนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูง นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเลยในเรื่องของความสัมพันธ์นะบางคนคุณอาจจะไปเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะคนใหม่ที่จะเข้ามารักแท้คู่แท้ของคุณ นะคะการเดินทางแห่งคู่แท้ของคุณที่จะเข้ามานะ คุณน่าจะเจอกับพวกพ่อม่ายหรือแม่ม่ายเข้ามานะซึ่งคุณทั้งคู่อาจจะเป็นคู่ที่ต่างคนต่างยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองต่างคนต่างยังนิ่งดูชั้นเชิงซึ่งกันและกันดูนิสัยใจคอซึ่งกันและกันอยู่ จึงทำให้คุณทั้งคู่ยังไม่มีการ action ใดๆในความสัมพันธ์นี้มากนักนะคะจนคุณเองบางครั้งคุณอยากจะรู้สึกเบื่อ นะคะรู้สึกเซ็งนะคะรู้สึกว่าไม่ได้ดังใจเลย นะคะเข้ามาแล้วแทนที่จะมาพูดคุยกันเนี่ยนะกลับเปล่าเลยนะเขาเรียกว่าแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยแหละด้วยนิสัยตัวตนของเขาเขาเป็นคนแบบนั้นนะแต่ข้อดีของภายใต้การนิ่งเงียบของเขาภายใต้การไม่ค่อยพูดนะคะภายใต้การหวงพื้นที่ส่วนตัวหรือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคนคนนี้ก็เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงเป็นคนที่มีความรักที่จริงใจอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ตัวคนเดียวมานานนะคะโสดมานานนะจึงทำให้เขาไม่ค่อยที่จะขวนขวายในเรื่องความรักเท่าที่ควรตัวคุณเองก็ด้วยเช่นกันนะคะเขาเรียกว่าต่างคนต่างโสดมานานโสดจนรู้สึกว่าห่วงพื้นที่ห่วงความโสดของตัวเองจึงทำให้ความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนาไปค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ แล้วจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไหมไพ่หกถ้วยนะคะมีความต่างกันมีความแตกต่างกันอาจจะมีวัยที่ต่างกันนะคะอาจจะอายุต่างกันนะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้คุณจะมีการพัฒนาแต่นะคะคู่ของคุณอาจจะเป็นคู่ที่ความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาช้านิดหนึ่ง นะคะอาจจะไม่ได้ดังใจคุณนะ แต่จะมีการพัฒนาแน่นอนนะเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตไปช้านะ ช้าแต่มีความมั่นคง นะคะ ช้าแต่มีความเรียกว่ามีความรักที่ซื่อสัตย์ให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องให้เวลากับเขานะในการที่จะเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่3คุณไม่ขึ้นคานแน่นอนนะยังไงคุณก็มีคู่นะคะเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจคุณมากนักนะคะแต่คุณก็น่าจะให้โอกาสเขาแล้วก็ให้โอกาสตัวเองในการได้เปิดใจพูดคุยกันเรียนรู้กันนะการเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณในปีนี้คุณจะมีโอกาสได้เจอเขาค่อนข้างสูงมากอาจจะมาจากเพื่อนฝูงแนะนำหรือมาจากการที่คุณได้ไปงานสังคมงานเลี้ยงแล้วมีคนแนะนำให้คุณกับเขา ได้เจอกันได้รู้จักกันนะคะ ช่วงเดือนที่คุณกับเขาจะได้เจอกันก็คือในช่วงเดือนมิถุนาสิงหาหรือในช่วงของเดือนตุลาคมค่ะ ก็ขอให้คุณได้ประสบความสำเร็จในความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะการเดินทางแห่งรักแท้คู่แท้ของคุณที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะขอให้คุณได้พบเจอเขาตามที่หน้าไพ่ขึ้นมาด้วยนะคะ